กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน บ้านนอกเมืองกรุงบ้านทุ่งแดนไกล กราบขอบพระคุณครับผมสายัณสัญญาได้มีโอกาส มารับใช้ พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับท่าน <laughs> เออนะไม่รู้จะตลกไปไหนนะ พยายามที่จะตลกนะหารู้ไหม คนที่จะตลกไม่ต้องพยายามนะพูดอย่างเงี้ยเหมือนทฤษฎีความรักเลยนะ เอฟ ซี นะฮะ วันนี้ผมมาที่ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ วัดโพเก้าต้นนะครับวัดโพเก้าต้น วันนี้เป็นพระใหม่ ที่ได้วันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เมื่อคืนก็โอ้โหนะฮะแย่งกันอีลุงตุงนางเลยนะฮะ ขนาดแย่งกันอีลุงตุงนางก็ยังเหลืออยู่องค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะฮะ ก็ ถามกันมาเรียกว่าอันนี้ผม ไม่ไม่ได้แบบว่าโม้เลยนะ ประมาณยี่สิบท่านได้นะครับผม แต่ผมก็เปิดแรงไง นะครับ เอฟ ซี นะฮะเหลือองค์สุดท้ายคือไม่สวยนะฮะไม่สวยเพราะว่ามีการบิ่นหักของปกโพนะฮะแล้วก็ขอบเขิบอะไรก็คือแบบ คือช้ำเยอะนะครับองค์นี้ช้ำเยอะที่สุดนะแล้วองค์สวยๆก็ ไปหมดแล้วนะฮะ เนี่ย อ่ะดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อที่แปลกกว่าเขาเลยนะ ผมสอบถาม พรรคพวกกันเขาบอกว่าเนี่ย เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดอ่านะฮะเนี่ยเนื้อว่านสบู่เลือดนะแดงๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ดูครับ ความคมชัดนะฮะคมชัดลึกนะฮะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะผิวหิ้งเก่าเก็บ เมื่อวานองค์นี้ไม่ได้ไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรมากนะ ไม่ได้โชว์ได้ อะไรมากนะครับผม ก็ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เหลือองค์เดียวนะครับแปดองค์นะฮะทั้งหมดแปดองค์นะ เหลือองค์เดียวนะฮะ ของ พี่ใหญ่ใจดีนะป่าบุญลือนะฮะ ของเรานั่นเองนะฮะก็ยังทักกันมาได้นะแต่ก็ยังเปิดแพงเหมือนเดิมนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม นั่นไปก่อนนะฮะ ก็มาดูกันวันนี้ว่ามีอะไรมาหลอกลวงต้มตุ๋น เอฟ ซี บ้างนะครับผม องค์แรกกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ อันเนี้ยพระอะไรเนี่ย ผมดูผมนึกว่าเป็น หลวงพ่อขอมนั่นเลยนะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยอันนี้ บอกตรงเลยซื้อพี่น้อยระยองมาอ่าเคยสัมภาษณ์เขานะไปดูได้คลิปนะพี่น้อยระยองน่าจะมีสองคลิปนะผมเห็นสวยนะ เตะตาสวยแปลกตาดีนะเป็นพระแท้อยู่แล้วนะครับ พี่น้อยบอกว่าก่อนหลวงพ่อขอม นะครับโอ้ถ้าก่อนหลวงพ่อขอมนี่ หลวงพ่อขอมวัดไผ่หลวงวัวนะครับซึ่งท่านชอบสร้างพระเนื้อดิน ใหญ่ๆดินผสมชินอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้คือคือถ้าจะบอกว่าราคาเล่นหาเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเล่นกันยังไง ของแบบนี้สวยๆแปลกๆเก่าๆแบบนี้เนี่ย ราคาต้องเปิดตามใจฉันเลยนะฮะเปิดตามใจฉันเท่านั้นนะครับใครที่ชอบของแปลกของสะสมนะส่วนตัวก็คือ แท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายสบายตานะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยฮะดู ดูด้านหลังนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับอันนี้เหมาะกับการแบบ เอาไว้โชว์เลยอะใส่ตลับไว้โชว์หรือว่า ตั้งบนหิ้งอะไรก็ได้นะครับผมนี่เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินน่าจะผสมผงพุทธคุณอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เก่าแน่นอนอันนี้น่าจะก่อน สองพันห้าร้อย แน่นอนนะถ้าก่อนหลวงพ่อขอมนะเพราะหลวงพ่อขอมนะก็ในยุคปี ศูนย์กว่าก่อน สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ พี่น้อยแกบอกชื่อเกจิมานะแต่ว่าผมนึกไม่ออกนะครับผม นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยลงสีลงอะไรเก่าแล้วนะเนี่ย คือเก่าธรรมชาติดูแล้วคือมันสบายตา เอฟ ซี คือดูแล้วสบายตานะครับเป็นเป็นพระพุทธเจ้านะครับเนี่ยเป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับ ผมก็นึกว่าหลวงพ่อขอมนะ แต่ว่าพี่น้อยบอกว่าไม่ใช่นะครับผม สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยศิลปะทรงคุณค่านะดูการแกะนะ พิมพ์ ดู บัวดูยันดูกนกอะไรต่างๆนะ ดินเผาสองสีเลยนะครับ สุดๆไปเลยนะน่ารักน่าใช้มากๆนะ น่ารักน่าใช้น่าสะสมนะครับ ได้จากวัดโพเก้าต้น สิงห์บุรีวันนี้นะไม่รู้พี่น้อยแอบไปจิกวัดไหนมาหรือเปล่า <laughs> นะ อ่ะมาดูสายผมนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ เจอเรียกว่า สายตรงนะฮะซึ่งนัดกันไว้นะครับผม บางที จำเป็นต้องมาเนี่ยก็เพราะว่ามีการนัดกัน เกิดขึ้นนะครับผมบางทีก็ หนึ่งเลยไม่มีของก็ต้องตั้งใจมาแต่ถ้าไม่ได้นัดใครเลยในโอกาสเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ที่จะได้ของตามสายที่เราเล่นเนี่ย น้อยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้งนะฮะนี่ก็ ดูง่ายสบายตาแท้ดูง่ายสบายตานะครับ เอฟ ซี ครับ นะ แม้ช่วงหลังจะมีงานดีๆออกมาก็ ดูง่ายนะมาเปรียบเทียบกันก็ดูง่ายนะครับผม พระแท้พระเก่ามีอายุ กับพระ สร้างแบบไม่นานเนี่ยฮะจะดูออกนะครับผมเนี่ย เนื้อหาความเก่าจะผิดกันนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับผม นี่ก็อยู่ที่ราคานะครับอยู่ที่ราคานะฮะ ว่าจะ โดนกันเท่าไหร่นั่นเองนะแต่ส่วนใหญ่ซื้อมาเบียดเบียดกันหมดแหละนะครับ หลวงพ่อเงินอาจารย์ฟุ้งเนี่ย นะครับไม่ไม่ค่อยได้ น้อยที่จะซื้อแบบซื้อราคาหลุดอะ เอฟ ซี นะครับน้อยมากนะครับ โอกาสที่จะซื้อราคาหลุดเนี่ย ไม่มีแล้วครับ มาองค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา อันนี้ต้องตีช่างชาวบ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะแต่ส่วนตัวผมว่าที่สุดแห่งความแท้ดูง่ายเลยอีกหนึ่งองค์นะครับผมเนี่ยดูความเก่านะครับผม เนี่ย อภิมหาแห่งความแท้ดูง่ายนะครับเนี่ย เก่าปึ๊กนะฮะดูเนื้อหานะครับความแห้งของ สนิมขุมรูโลหะพิมพ์ทรงนะมีเป็นเอกลักษณ์นะครับผม เขาก็คลับคล้ายคลับคาออกไปทาง พิมพ์ขี้ตาสามชายนั่นแหละนะครับเนี่ย ดูอย่างนี้นี่ แม่ผมแคปไว้องค์หนึ่งนะครับผม ภาพจากในหนังสือพระเก่านะ แทบจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะ เนี่ยผมนั่นไว้องค์หนึ่งนะครับ เนี่ย ดูดูแล้วคลับคล้ายคลับคากันมากเลยนะครับผม เนื้อหาความเก่าไม่ต้องพูดถึงนะฮะอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี เก่าถึงยุคแน่นอนนะถ้ามีรายการส่งประกวดหลวงพ่อเงินหมวด รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าทันยุคไม่จำกัดพิมพ์เนี่ย อันนี้ต้องมีลุ้นนะฮะมีลุ้นติดหนึ่งในสาม แน่นอนนะครับผม นี่จุดจ่ายตังค์นะครับผม นี่นะฮะ นี่ใต้ฐานนะครับดูตะไบเก่าเลยนะฮะตะไบหยาบๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่ตะไบกันไม่ไม่ถึงนะครับผม ตะไบกันไม่ถึงไม่ถึงตรงจุดนี้นะครับเนี่ย จี๊ดมากนะครับ เอฟ ซี จี๊ดมากนะครับผม จี๊ดจ๊าดเลยนะครับผมเนี่ย ถัดมานะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะแท้ดูง่ายๆแท้ดูง่ายสบายใจอีกแล้วนะฮะพิมพ์ขี้ตากรุวัดใหม่คำวันนะอันนี้ไป search ดูได้เลยนะครับผม search ดูได้เลยนะครับอ่าก็ในใน Google เนี่ยก็จะมีทั้ง ทั้งเก๊ทั้งแท้นะฮะ <laughs> เอาพูดกันตรงๆนะครับผม นะฮะเวลาแท้เนี่ยจะดูง่ายนะครับผมอันนี้ก็ดูง่ายนะครับผมพิมพ์ขี้ตากรุวัดใหม่คำวันนะครับผมนี่นะฮะเขาก็เล่นกันมานานแล้วนะครับแต่ว่า เขาจะมีทั้งพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะ ดูง่ายสบายตาดูเนื้อหานะครับดูเนื้อหานะครับผม นี่ก็เป็นผิวกรุเดิมๆเลยนะครับผมนี่ นะครับ เขาก็มีทั้งแบบผิวกรุผิวไม่กรุผิวธรรมชาติ กับผิวจมดินตกน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ดูพิมพ์ทรงเนื้อหาความเก่านะฮะ เก๊มีไหมมีฮะเยอะแยะไปหมดแล้วครับผมนะฮะแต่ที่บอกดูพระหล่อเก่าเนี่ยเราก็ต้องดูที่เนื้อหาความเก่าพิมพ์ถูกแล้วดูเนื้อความเก่าให้ได้นะครับเน้นเลยนะครับผม เนื้อหาความเก่านี้สำคัญมากดูให้ มีความ ธรรมชาติอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ แบบนี้ก็คือมีอยู่สองอย่าง เขียวแบบนี้มีอยู่สองอย่างก็คือเดิมๆจากกลุ่มานะครับ จุดที่เขาอยู่นะครับอาจจะ มีการฝังดินตกน้ำโดนน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผม นะฮะ กับ ใส่กรอบนะใส่กรอบในระยะเวลานานๆจมน้ำตกน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็ถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ได้อยู่ในกรอบได้อะไรนะคือซื้ออย่างนี้เลย วันนี้นะครับผมนี่ฮะ ความคมชัดนะครับผมนี่ฮะเสียงบาดบาดนะดูเนื้อหาครับ ส่องเรียกว่าเพลินตองสนุกนะฮะองค์นี้นะครับผม นะ ส่องเพลินเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แท้ดูง่ายมากเนี่ยเนื้อก้นถ้วยเลยนะฮะ เนี่ยผิวเขาเดิมอยู่แล้วถ้านี่พอดูจากลักษณะก้นเนี่ย ผิวเขาเดิมมันจะกรุเลยผิวอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เนื้อหาเข้มข้นมากครับ เอฟ ซี ครับ แหม ต้องพร่ำพรรณนากันนานๆแล้วนี้นะ น่ารักน่าใช้จริงๆนะครับ เอฟ ซี ครับ แท้ดูง่ายครับผมแท้ดูง่ายนะครับ ถัดมานี่ครับผม อีกหนึ่งความแท้ดูง่ายอีกแล้วนะครับผม นี่ฮะ เอาให้มั่นใจพูดกันแบบว่านั่นๆไปเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวแสบทำไมเดี๋ยวนี้แสบจากองค์ไหนก็ว่าแท้ดูง่ายนะขายประกงประกัน ก็ ก็ยังว่าแหละครับ เอฟ ซี อย่างที่บอกอ่ะ คือถ้าเราเห็นแท้เราก็พูดไปให้มันเต็มปากไปเลยนะครับผม พูดกันให้เต็มปากไปเลยว่าแท้นะ สายเรานะครับผมแต่ว่าไม่แท้ก็ต้องมาคุยกันนะไม่แท้ตรงไหนนะส่วนผมอธิบายได้ว่าแท้ยังไง นะครับผม <laughs> แค่นั้นเองนะฮะอย่าเอาคำพูดว่าโอ้เจอเยอะแยะอะไรเงี้ยเอามาเทียบกันนะครับ เอามาเทียบกันได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเจอแยะพระพิมพ์คล้ายกันได้นะแต่เนื้อหาโลหะความเก่าเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์นิยมมือรองนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สภาพนี้ นะครับภาพนี้ต้องส่องนะแล้วจะเห็นถึงความ เรียกว่าความเก่าความความแท้นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะฮะ ก็อย่างที่บอกแหละครับสภาพนี้ถ้าขายกันแบบว่า การันตี แท้มาตรฐานสากลสภาพนี้ก็ต้องมี เจ็ดแปดแสนนะศึกๆสภาพใช้อย่างนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยครับผม เนื้อหาแห้งเก่าสภาพแบบนั้นมากนะแล้วดูนะดูกระแสโลหะใต้ฐานนะครับเนี่ย และที่ผมชอบอีกอย่างคือ เม็ดแร่ครับผม เนี่ยคือผมเคยดูพระหลวงพ่อเงินของ ปรมาจารย์สายพระเงินท่านเนี่ย เนี่ยเขาจะมีเม็ดแร่แบบเนี้ย นะครับผม อยู่ตามฐานตามหน้าแข้งองค์พระตามองค์พระเนี่ยนะครับผมเนี่ยดู ดูนะ เนี่ยนะครับเนี่ย เม็ดแร่เยอะมากนะ นะครับเป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย เม็ดใสๆเลยนะครับเนี่ย บางคนบอกมีจะต้อง สีดำอะไรอย่างนั้นเหล็กน้ำพงน้ำพีอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เป็นไปได้หมดนะครับ เอฟ ซี นะฮะส่วนผสมเราไม่รู้ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับผม นะเพราะชื่นชื่อว่าโลหะทองผสมนะครับ นะเป็น handmade นะครับผม นะ ทีเด็ดทุกองค์ทุกรายการวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ นิยมนะมือรองนะพิมพ์นิยมพิมพ์นิยม บี นั่นเองนะครับผม แท้ดูง่ายอีกแล้วนะวันนี้มีแต่พระแท้ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแท้ๆเลยนะครับผมมี เอฟ ซี ดูนะฮะ พิมพ์นิยมเล็กวัดบางคลานนะฮะวาระหลังนะครับผมแต่ก็สร้างทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับผม ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกดูการหล่อโบราณนะฮะดูความเป็นโบราณนะครับผม ดูเนื้อหาความเก่านะพูดถึงเม็ดแร่นี่นี่นะฮะ ถึงเม็ดแร่เนี่ยนะฮะเนี่ย แต่ฐานเนี่ยฮะ เขาคับคล้ายคับคากันเลยนะเนี่ยเม็ดแร่เนี่ย ตรงสังฆาติขององค์นี้นะพิมพ์นิยมเล็กนี้ กับพิมพ์นิยมใหญ่มือรองเนี่ยนะฮะดูเปรียบเทียบกันว่าพิมพ์นิยมเล็กกับพิมพ์นิยมปกติเขา ต่างแค่ไหนก็แทบไม่ต่างกันนะครับ เอฟ ซี นะดูโดยรวมก็คือเล็กนะอ่า อันนี้ประมาณหนักหนึ่งบาทนะฮะพิมพ์นิยมเล็กหนักหนึ่งบาทนะส่วนนี้เขาก็บาทห้าสิบนะครับผมมือรองเนี่ย นะครับเป็นพิมพ์มือรองทั้งคู่เลยเนี่ยฮะ เนี่ยครับผม อันนี้พิมพ์นิยมเล็กหนักหนึ่งบาทอันนี้ พิมพ์นิยมมือรองนะ มาตรฐานนะครับผม นี่ฮะอันนี้ก็มีลงหนังสือนะครับอย่างที่บอกนะฮะ มีลงหนังสือ นะครับ ของเซียนดังเลยนะครับสภาพนี้อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ได้ความแท้ดูง่ายสบายตานะครับผม มีการแต่งเก่านะครับ นะ เนี่ยใต้ฐานนะครับใต้ฐานเนี่ยจำลักษณะนะ เขาจะคล้ายๆกันคือ อาจารย์แจ๊ะเอ้ยพิมพ์ช่างหลวงเอ้ยนะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย จะคล้ายๆกันนะครับเนี่ย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเรามองดูเรียกว่าฝีมือเชิงช่างนะ มันก็พอที่จะสามารถแบบ วิเคราะห์ได้ว่าพระเนี่ยยุคไหนอะไรยังไงนะครับ ครับ จบไปนะครับผม อ่ะมาดูอันนี้พอดีเลย กะไว้ไว้สุดท้ายก็เอาดูกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะอันเนี้ยผมดูไม่เป็นแต่ผมชอบมากนะ เป็น หนุมานใช่ไหมฮะอย่างนี้นะครับไม่แน่ใจว่าหนุมานหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครในวรรณคดีเนี่ยเขามี เขามีหลายหลายหลายองค์หลายตนที่คล้ายๆอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเขี้ยวแกะนะครับแล้วก็ผมก็ดูเก่าธรรมชาติมากๆเลย เอฟ ซี เนี่ย ผมมั่นใจเป็นเขี้ยวแกะเนี่ยผมดูอะไรเนี่ยฮะเนี่ยเขาเรียกว่ามีอะไรอะ ร่องเลือดหรืออะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ปลายเขี้ยวเลยนะจะเป็นเขี้ยวอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเก่ามากถ้าคนดูเป็นนะอันนี้นะ ผมว่าต้องน่าจะแพงมากเลยผมก็ไม่เคยเห็นนะ งานฝีมือตามสนามอะไรต่างๆไม่เคยเห็นจริงๆนะครับ เนี่ยดูเก่าแล้วดูเก่าธรรมชาติไม่ได้แบบเก่าเลอะเทอะแต่งผิวโน่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลยนะครับเนี่ย ผิวธรรมชาติมากๆครับ เอฟ ซี ครับนะ ธรรมชาติลงโทษเลยนะ <laughs> ไม่ใช่นะธรรมชาติเฉยๆนะธรรมชาติไม่ลงโทษนะ ตอนนี้สิงห์บุรีฝนตกหนักมากนะ เอฟ ซี นะครับธรรมชาติกำลังลงโทษอยู่ตอนนี้นะฮะ พรุ่งนี้โอ้โหตลาดศาลหลักเมืองแฉะแน่นอนนะ น้ำท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออผมลืมไปเลยนะพรุ่งนี้จะต้องไป เดิน หาของที่สิงห์บุรีศาลหลักเมืองสิงห์บุรีครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะ อ่านี่ครับ ทักกันมาได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับ แถวที่สองนะครับโอ้โหกะไม่ให้เกินยี่สิบนาทีรอเวลาสิบเจ็ด สิบแปดนาทีครับ เอฟ ซี นะฮะ มัวแต่พูดมากนะฮะนี่ฮะ สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้ไม่จริงนะครับใช้ไม่ได้กับองค์นี้ครับ นี่นะฮะแทนแท้นะ เอฟ ซี โอ้โห สมเด็จหนา นางก็หนานะนางหนาสมเด็จก็หนานะ ผมชอบคำพูดของเซียน วัยเก่าท่านหนึ่งบอกว่าโอ้ หนาหนาใหญ่ๆที่ดี เนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อแน่นแสดงว่ามวลสารเขาเหลือเยอะเขาถึงแบบทำมาหนาๆนะครับผม ก็มีเหตุผลนะเขาก็คงไม่ตายตัวหรอกครับนะ ก็อยู่ที่ว่า บล็อกพิมพ์เป็นยังไงสมัยก่อนนะ ตอนหลังนี่เขาบอกว่าโอ้โหมีตั้ง สามสิบกว่าพิมพ์นะพระสมเด็จเนี่ยนะครับ นี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งในพิมพ์นั้นแหละครับ เอฟ ซี เนี่ย พูดเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะครับ มวลสารดูนะฮะมวลสารเพียบเลยนะครับมวลสารเพียบเลยนะฮะ ผมว่าจะยกเลิก ประกาศ ที่ว่าขายองค์ละ สองพัน แล้วนะเนี่ยนะ กะว่าเออจะขายกัน ตามสถานการณ์นะ ไม่รู้ เอฟ ซี จะยอมรับกันได้หรือเปล่านะว่า ต่อไปสมเด็จจะไม่ขาย สองพัน แล้วนะ อาจจะขาย สองร้อย อะไรอย่างนี้นะ เอฟ ซี ครับ หยอกหยอกครับ เอฟ ซี นะไปหาซื้อไม่ได้นะฮะ ต้องไปซื้อกับแดงวัดโพอย่างเดียวเลยนะฮะหกองค์ร้อยเจ็ดองค์ร้อยพร้อมเลี่ยมกรอบนะฮะ นี่ฮะมวลสารเพียบเลยครับ เอฟ ซี เนี่ย ใส่กันลงไปไม่บรรยะบรรยังนะฮะ ห้ามไม่ฟังเลยบอกเอ้ยเบาๆหน่อยเดี๋ยวจะหมด <laughs> สำหรับมวลสารนะฮะตรงนี้นะครับผม นะ โอ้โห อลังการเลยนะครับเนี่ย อันนี้ซื้อได้ที่ แผง ข้างถนน หน้าวัดโพเก้าต้นนะ เขามีนะเขาวางอยู่ประจำมีเลี่ยมพระด้วยนะอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ นี่นะครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับผม พอผมชวนคุยป๋าแกก็โอ้โหนั่นมาเลยเนี่ยโอ้แกก็บอกว่า อะไรนะ ของน้องชายเนี่ย เป็นผู้กำกับไม่รู้เป็นผู้กำกับอะไรผู้กำกับภาพยนตร์หรือเปล่านะหรือเป็นผู้กำกับเป็นตำรวจตำรวจอะไรหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ ซื้อมาเยอะนะแล้วก็ส่งมาให้เราเนี่ยซื้อมาแพงๆทั้งนั้นเลยว่างั้นอ่านะ ผมก็ไม่ได้ฟังนะฮะเพราะผมซื้อพระส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยฟังนิทาน นะฮะ แต่ผมชอบเล่านิทานนะถึงผมจะไม่ชอบฟังนิทานก็จริงแต่ผมชอบเล่านิทานครับ เอฟ ซี ชอบเล่านิทานนะฮะ ดูเนื้อหานะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย อันไหนไม่ชัดก็เดี๋ยวนั่นมาได้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดผมอาจจะ นอนไวหน่อยอะไรประมาณนี้นะอาจจะอยู่ไม่ไม่ถึงตีสองอะไรก็ อย่าว่ากันนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว ก็ทักๆกันมาไว้ก็เดี๋ยวตอนเช้าก็ไล่ตอบนะ ไล่ตอบนะครับ ไล่ตอบจากคนที่ทักมาก่อนที่สุดนะครับผม นะฮะ อย่ามาหลอกกันเลยแซบนะ ทักไปตั้งแต่ตีสองตีสามไม่เห็นตอบนะ เออนะฮะ ครับผมถัดไปนะครับ นางพญานะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ โอ้โหอันนี้แบบ นะ ซื้อมาเพราะชอบเนี่ยเนื้อหา เนี่ย เนื้อเนี่ยเนี่ยชอบเนื้อเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ คล้ายๆนางพญาอะไร กรุน้ำอะไรเงี้ยที่ว่านั่นนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย ซื้อใครมาผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ซื้อในงานซื้อในงานวัดโพธิ์เก้าต้นวันนี้นะครับอันนี้นะ ส่วนสมเด็จสององค์เนี่ยซื้อซื้อเนี่ยสมเด็จองค์สององค์นี้ซื้อแผงที่แผงหน้าวัดโพธิ์เก้าต้นนะแต่อันนี้ซื้อในงานนะครับ นางพญาพิมพ์อะไรอันนี้น่าจะเข่าโค้งนะ นี่ฮะ ครับผม ถัดมานะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เจอแบบไม่เจอบ่อยแต่ไม่ได้เจอแบบเนื้อหาแบบจัดจ้านแบบนี้โลหะไม่อมเขียวไม่สวยคมอย่างนี้อันนี้ก็คือแบบถ้าบอกว่าตรงว่าถ้าแท้นี่คือสวยเดิมมากๆนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อไปนะแต่นี่เขาน่าจะเป็นจอบเล็กนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สวยงามคมชัดลึกเนื้อหาแบบ ปึกปักกันเลยทีเดียวนะดูนะฮะโลหะอมเขียวนะ สนิมขุมคราบเบ้าอะไรมาครบนะมาเต็มเลยนะ นี่ฮะสวยมากนะ สวยมากหล่อเรียบร้อยหล่อหนาด้วยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย เรียบร้อยนะบางองค์บางทีเราเจอนะมักจะหล่อแบบปูดปูดบวมบวมเบี้ยวเบี้ยวนะของงานฝีมือที่เราเจอแต่อันเนี้ยสวยงามเรียบร้อยมากนะครับผม ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะ อันนี้ถ้ามีจริงๆก็ขอเรียกว่าจอบเล็กก็แล้วกันนะ หรือจะเรียกว่าพิมพ์ชาวบ้านดีนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมก็เห็นเขาขายพิมพ์ชาวบ้านเยอะนะแต่เนี้ยดูความเรียบร้อยนะดูความเรียบร้อย ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะแบบเนี้ย เจอเยอะนะผมบอกตรงนะ จอบหลวงพ่อไปเนี่ยตาม ตลาดพระตามแผงพระงานประกวดเนี่ย แต่ที่ว่าถูกตาถูกใจกันจริงๆเนี่ยโอ้โห ยากนะครับ เอฟ ซี ไม่ค่อยจะเจอกันง่ายๆนะ ครับ ถัดมาสุดท้ายนะครับโอ้โหอันเนี้ย ฟิตซื้อมาแพงเลยนะครับผม ซื้อมาจากน้องม่อนชัยนาทนะครับผม พระปิดตาเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อแก้วนะฮะ อันนี้ฟังเข้ามาเลยนะครับผมฟังเขาเล่านิทานมาเลยนะหลวงพ่อแก้วนะครับ เนื้อกะลานะครับเนื้อผงกะลาหรือว่าเนื้อผงกุกลักแต่สีออกโซนกะลานะก็ดูกันเอานะครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะ เนี่ย สภาพก็ช้ำหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะ หลังก็เป็นหลังเรียบๆแบบนี้นะแต่เหมือนไม่เต็มนะครับ เอฟ ซี หลังพระนะฮะไม่ใช่ผมนะ เอฟ ซี บอกไม่เต็มไม่ใช่ไหมแสบไม่เต็มไม่ใช่อย่างนั้นนะ เอฟ ซี นะ เนี่ยเป็นหลังพระนะหลังพระเขาไม่เต็มนะครับ เอฟ ซี นะ ผมรู้นะ เอฟ ซี จ้องจะแซวผมอยู่แล้วนะแสบอะไรไม่เต็ม แสบหรือเปล่าที่ไม่เต็มอ่ะ <laughs> นะ ชอบแซวกัน นะ มันมันฮาฮากันไปนะครับ เอฟ ซี ครับ ดูเนื้อหานะครับ นะครับผม นะครับ วันนี้เดี๋ยวดึกนะเดี๋ยวดึกจะดึก ผมไม่รู้ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงนะครับที่พักอยู่เนี่ยถ้าเน็ตไม่ดีนี่ก็จบเลยอาจจะนานมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะดึกเกินไปก็อย่าว่ากันเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะ เอฟ ซี นะ อยู่กันได้นะครับผมถึงกันดึกดึกดื่นดื่นไปเลยนะฮะ วันนี้ทีเด็ดทุกองค์นะครับ เอฟ ซี ครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมแหมเก๊กเสียงลอย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ